สบายดีพี่น้อง มาตำหมากต้อง หรือว่ากระท้อนกันเนาะมื้อนี้
แล้วสบายดีเด้อทุกคน พี่น้องเบิดสุผู้สุคนทางบ้านนี่ หมากต้องเจ้านายเก็บมาฝากว่าซั่น
แล้วแต่อารมณ์
เฮาก็ล้างน้ำด้วยขี้มือเฮาเนาะ เพื่อให้หมากต้องไม่ดำ หรือว่าหยอกเด้อพี่น้อง ใส่เกลือ <laughs> ใส่เกลือลงไป อันดำๆ น่ะคือว่ามันซ้ำ มื้อนี้เฮามากินฝีมือสหัสเนาะพี่น้อง สหัสเราตำโชว์ฝีมือนะ นี่คือผักที่เฮาซื้อมาเมื่อวานนี้ โอ้ย หมุน
โอ้ย ตาบอด
ใครอยากกินกะมาเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังตำ
เอาไปกันเด้
ล้างผักขะแยง ผักขะแยงกับผักขะแยงแบบ มันบ่คือผักขะแยงบ้านเฮานะพี่น้อง มันเกิดเองอะ มันใบยาวๆ อุ้ย กูแช่น้ำปลาเลยนะ ใส่ได้เลย เฮาก็บ่เน้นปลาแดกไง เดี๋ยวมันหักเอาเด้อ เด้ ไปเก็บเอาตามคันไถคันนา
ยามดำนาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ นี่แม่ อีแม่อยู่บ้านนี่ ไถหุดนาเปงน้ำออกกุ้งก็หลายๆ นี่ กินก้อย
โอ้ย อยู่ๆ เด้อพี่น้อง น้ำลายแตก กินแซ่บๆ เด้อ กับสบายดี ตำหมากต้องเฮาแล้วแล้วเนาะพี่น้อง หาแนวมากินให้มันหน่อยสิ นี่ มากินนำกัน มากินนำกันเด้อพี่น้อง
อยากเฮ็ดไข่ลูกไข่เป็ดก็เฮ็ดบ่เป็น ได้กินแต่ไข่เน่า
สั่งเขาเจ้า
บ่ อันเฮามีอันแบบฟาร์มของตัวเองเลย ของเขาเจ้าเลี้ยงในวางเฮ็ดงานแก่เนาะ
เดี๋ยวสิกินข้าวก่อนนะ
ฮ้อนอีหลีร้อนนะมื้อนี้นะ อันนี้ไข่เน่า เน่าไข่เค็ม ไข่เค็ม
ใส่ไข่เค็ม บ่แม่นไข่เค็มนะมือ
ไข่เค็มมันสิเป็นไข่เน่า
เพราะว่ามันมีไข่เค็มสองหน่วย
เปลือกหนาหนาเด้อ เปลือกไข่เป็ดนี่
เขาบ่ให้เก็บไว้นี่เลย ไข่เค็ม
เก็บไว้ทำไม
เขามีวิธีเก็บ มาเด้อพี่น้อง พี่น้องฝั่งไทยกะบางคนกะบ่ฮู้ว่าไข่ลูกนะ อีโตน
กินผักกะแยงนี่กับอีปู อีปู อีนาง โคตรฟินเลย
ค่อยเข้าก่อน หิวข้าว
กินด้วยค่ะ กินแบบนี้พี่น้อง คิดฮอดตอนอยู่บ้าน ยามดำนา ยามขึ้นมาแต่หน้านา กินตำหมากต้องกับอีปู แซ่บแซ่บ แล่นใส่ส้มก่อน ก่อนสิแล่นใส่ข้าว คือจะว่าส่วงส่วง
ไข่ยางมะตูมของแท้
ขมได้แหละผักกะแยง
บ่แม่นผักขะแยงอ่อนเนาะ มันก็ขม ผักขะแยงบ้านเฮาปงแล้วบ่
ปงแล้ว ฝนตกเลย แป๊บเดียวก็ปง กินตำหมากตองกับอีไข่
โห ใส่มือเลย จั่งแซ่บ เขาก็อยาก
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
กินยามบ่ายๆ ให้ได้กินส้ม ตื่นแต่นอน
ฉีกขามันเลย บ้านเฮาเนาะ กะปูอ่อนน่ะ ตำใส่ ความนัวมันออกมา
อันนี้
แต่อันนี้ปู
ปูสะแมดำ
บ่แม่นปูนาเนาะ
2 บาท กินสองคำเอาหอนไปถึงอันลำไส้
เผ็ดเผ็ด
ยำไปเลยก็กินแต่เปลือกไข่ แมงวัน โอ้ย
สิเข้าปากอะไรเยอะบัดนี้ เผ็ดอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
พริก
เหรอ
เนี่ย พริกกะเหรี่ยง คนลาวก็มักกินพริก พริกบ้านนอกเฮา แล้วก็ดัดแปลง ดัดแปลงสายพันธุ์ไปเลยพริกก็ได้ โอ้ย
ดับ
ละง่าย ยามนี้ได้ไปสอนหวกเนาะ เก็บปูมา เก็บปูมา
จำเพาะ
ไว้ใส่ตำ เดี๋ยวนี้เด็กน้อยอะอยากขี้คร้านบ้านเฮา
เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปทุกอย่างอะ เล่นแต่โทรศัพท์ ร้านในเฮือน ว่างเขาเล่นแต่โทรศัพท์ คุมื้อมันเปลี่ยนไปหลายอะ
มันก็เกิดจากเฮา
เกิดจากเฮาแหละ อยากให้เขาเซาไป
แม่น อยากเฮาก็อยากให้ลูกให้หลานเฮาทันคนอื่นนะ บัดกลายเป็นแบบว่า มันลืมทุกอย่างที่มัน สมัยแต่กี้เนาะ พ่อแม่เฮาเคยเป็นมา เฮ็ดหยังนะ ลูกหลานเฮานะ เดี๋ยวนี้นะ บอกไปขุดกะปูว่ามันแดด เอ้า <laughs> มันบ่แดดก็กางร่มไปตั่ว ว่าประชดมันนะพี่น้อง ถ้าย้านแดดก็ไปอันขุดอยู่อันเดินวัดยะพอว่าซั่น เผ็ดบ่
ของแท้อีหลีมัน โอ้ย แมงวันเด้อ
ว่าแหละ สิ่งที่เฮากินนะ ของบ้านนอกเฮาน่ะ มันล้วนแต่มีประโยชน์ ยานางคือกัน ปานไปเห็นอันนั้นนะ เขาเฮ็ดคลิปนะ เนี่ย กินแก้ฮ้อนนอกฮ้อนใน ดีหัวจอกหัวใจ
เว้าหยังบ่ออกเลย เผ็ด
เล่าดู เฮาแต่กี้นะ กับเด็กน้อยแต่กี้เดี๋ยวนี้
เนาะ มันก็แตกต่างกันหลายแล้วเนาะ
เลี้ยงงัวเลี้ยงเหี้ยก็มีแต่ <laughs> พ่อย่าแม่ย่าเฮ็ด ใส่เพิ่นนี่ โอ้ย เดี๋ยวไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาค่ำ แม่ย่าก็เฮ็ดเองก็ไป เหินเด้ หลานบ่ไป
ยอมแม่ข้อย ใส่เด็กน้อยบ่ไป ไปเอง ขึ้นเอง เออ สูบ่ต้องเฮ็ด สูบ่ต้องไป กูไปเอง
หายอยู่ มันเคยเนาะ ตะกี้อะ เพื่อนแรกก็เป็นถ้าบ่ไปบ่ได้กินข้าวอะ ยามมื้อแลงคือกันต้องกินข้าวให้แล้วก่อนก่อนสิไปเล่น ถ้าบ่กินกลับมาบ่มี เขากินเบิด <laughs> อืม
เพื่อเคยกินแจ่วไข่ หน่วยเดียวอิ่มบ่เทือน นั่นแหละ เพื่อนขอเป็นค่ะหน่วยเดียวอิ่มบ่เทือน ข่อยว่าข่อยเป็นมาเจอเจ้านายเจ้านายกับเราคือเดียวข่อยเออ ชีวิตเฮาก็คล้ายกันพอได้เป็นลูกน้องกับเจ้านายกัน ตอนเพิ่นสิมาเฮิงขันนี้เนาะ มาเล่าร่วมกันก็เออคือเดียวกันเบิดแล้วก็มาจากอีสานเนาะคือเดียวกันเบิด
เจ๊นะ เจ๊ข่อยมาได้ผัวไทยเออบ่แม่น
ผัวจีน
ผัวจีนเว้า <coughs> เว้าพื้นแล้ว แล้วก็มีอิหยังคล้ายๆกับเราเนาะ บ้านเราน่ะเป็นแต่อึดแต่อยากมาบ้านเพิ่นน่ะ ตัวละ5 บาท10 บาท กุ้งฝอยคือกันแต่กี้น่ะ บ่อึดบ่อยากไปสอนเอาตามห้วยตามฮ่องเมื่อบัดนี้ซื้อกินเอา เอาละ
โทรหาแม่แม่มื้อนี้ว่าเก็บได้กุ้งมันก็หลายหนึง
ดูดน้องเลย
อืม มาเอาทีแล้วเอาน้ำเขาค้างไว้นี่ พอยามลงหน้าก็พอได้กินเนาะ พอได้กินกินกุ้งกินปูกินปลาอยู่ เบิดแต่เพชร เอ้ยเต้าหู้ มาเลียมือได้ของข่อยให้เจ้ากินตอนปลาแดกให้ได้ มาฝรั่งกินปลาแดกเป็นเพียงนี้เนาะ
มันขายอาหารกัน
อ้าว
อืม กินซอยได้เห็นปะ
เสียดายเด้บัดนี้
ปานนั้นซับอีก
อืม
อากาศทำนี้แล้วไปสอนกุ้ง ได้
อืม มันหอนมันขึ้นมาหลินน้ำเนาะ
กับยามมื้อเช้าเนาะเธอ
แม่นเช้าๆต้อยแต่เช้าๆแล้ว
แต่ตี 4 ตี 5
ที่ตะเวนแดงอะ กุ้งเขามา ຂີ້ຕາເວັນແດງ.
ປະມານທາງບ້ານເຮົາຕາເວັນຂຶ້ນກ່ອນເບາະເນາະ. ເພາະວ່າຕື່ນຂຶ້ນມາເຫັນຂີ້ຕາເວັນໂລດ. ຢູ່ມັນຫາກມ່ວນບ້ານເຮົາ ບາດພໍມາຢູ່ໄທຄຶດຮອດບ້ານ ບາດຢູ່ບ້ານກໍຄຶດຮອດໄທ ຢາກຫາເງິນໄດ໋ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງເດ້ພີ່ນ້ອງ ຢາກມາຫາເງິນ ເມື່ອບໍ່ມີກິນເນາະ.
ຢູ່ບ້ານມັນໄດ້ອິດສະຫຼະ ໄດ້ຄວາມແບບ ເຮົາຢາກເຮັດຫຍັງກໍເຮັດ ເຮົາຢາກໄປໃສກໍໄປ ແຕ່ພໍເຮົາມາຢູ່ພີ້ນະ ໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້ ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ ແມ້ກະທັ່ງການແຕ່ງໂຕ ເຮົາຢູ່ໃນບ້ານເຂົາ ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ຈັກຢ່າງ ຮຽບຮ້ອຍ ນຽບແຕ່ຫົວແຕ່ຈົດຕີນ.
ອົດເອົາ ເຮົາໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳແລ້ວ ເຮົາກໍໄປຕັ້ງຫຼັກຢູ່ບ້ານນະພີ່ນ້ອງ. ທຸກຄົນກໍຄືຊິມີຄວາມຄິດແບບດຽວຂ້ອຍອະ ເພາະວ່າ
ພວກຮ້ານອາຫານແຮ່ງແຕ່ອີ່ໂຕນແລ່ນກັບເວລາ ແລ່ນກັບລູກຄ້າ. ເພາະຂ້ອຍເຄີຍມາເຮັດມາແລ້ວ ຮ້ານອາຫານນະພີ່ນ້ອງ ລູກຄ້າເຂົ້າຫຼາຍໆ ແລ່ນຈົນຫົວໝຸນນະ ເຈົ້ານາຍຕິບຈັກບາດໜຶ່ງກໍຍັງບໍ່ໃຫ້.
ຢູ່ໃສກໍບໍ່ຄືບ້ານເຮົາ.
ເພາະອັນນີ້ບໍ່ມີລູກຄ້າ ເພິ່ນກໍຫາວຽກຫາຫັ້ນຫານີ້ໃຫ້ເຮົາເຮັດ ລ້າງຫັ້ນລ້າງນີ້ ເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້.
ເບິດອີ່ຫຼີເດີບັດນີ້ເນາະ.
ບັດພໍເຮົາແລ່ນຫົວໝຸນນະ ຄືບໍ່ຄິດອີ່ໂຕນເຮົາແດ່. ບັດພໍເຮົາຫັ້ນບໍ່ມີລູກຄ້າ ນັ່ງແຄ່ມື້ດຽວນະ ຫາວຽກມາໃຫ້ເຮັດແລ້ວບັດນີ້
ຂໍຈົ່ມ
ຂໍຈົ່ມ ເຜັດໆແຫຼະ ຄິດມາແລ້ວມັນຫືນ ຫາຫັ້ນຫານີ້ໃຫ້ແຕ່ເຮົາເຮັດ. ຂ້ອຍຄືຢູ່ບໍ່ເຮັດກະຮ້ານອາຫານ ເຂົາເບື່ອ ເຂົາເປີດຢູ່ຕັ້ງ 6 ປີແລ້ວຮ້ານອາຫານ.
ຊິຢູ່ສ່ຳໃດເກັບເງິນບໍ່ໄດ້ສຳລັບຂ້ອຍ ຍາກເນາະ ເພາະມີຕະຫຼາດກໍຕ້ອງໄປຕະຫຼາດ.
ເດືອນລະ 12,000 12,000 ໃຫ້ເກັບຢູ່ເດືອນລະ 5,000 4,000 ເຫຼືອ.
ດີເດ້ 5,000 4,000 ຫາຄົນຫຼິ້ນກິນແດ່ນະ ບໍ່ພໍກິນ ເບີກລ່ວງໜ້າ. ພວກເຮັດງານຮ້ານອາຫານນີ້ ເວົ້າຕາມຄວາມທີ່ວ່າມີປະສົບການມາ
ປະຢັດສຸດໆແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃນຂະນະນີ້
ຢ້ານພຸ້ນນະ
ກິນນີ້ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໄປ.
ເງິນເດືອນ 15,000 ອອກມາບໍ່ພໍສົ່ງລູກ. ຖ້າບໍ່ອົດບໍ່ທົນອີ່ຫຼີບໍ່ໄດ້. ບໍ່ແມ່ນອົດຫຍັງໃດ ອົດໃຈ ເປັນນ້ຳໃຈຂອງເຮົາເອງ.
ເຫັນໝູ່ແຕ່ງໂຕ ເຮົາກໍຢາກແຕ່ງໂຕ. ເຫັນໝູ່ແຕ່ງໜ້າ ເຮົາເປັນຜູ້ຍິງ ເຫັນໝູ່ແຕ່ງໜ້າ ເຮົາກໍຢາກຊື້ເຄື່ອງສຳອາງມາແຕ່ງໜ້າແຕ່ງໜ້າໄປ.
ເຮົາຢູ່ໃນສັງຄົມນັ້ນໄງ.
ເຮົາຮ້ານອາຫານເນາະ ມັນຕ້ອງໜ້າຕາແມ່ນທະວະ ຊິມາຊຸບໆຊາບໆ ກໍບໍ່ຜ່ານອີກ ສົກກະປົກເພິ່ນກໍເວົ້າໃສ່ແລ້ວ ຄົນທີ່ມາກິນກໍໄດ້ ເຮົາກໍຕ້ອງປັດປ່ຽນຕົວເອງໃໝ່ອີກ.
ສະບາຍ ເຮັດງານບ້ານ ບໍ່ແຕ່ງບໍ່ເຕີງ ບໍ່ເຮັດຫຍັງ.
ປູນ້ອຍແທ້ມຶງ.
ອອກມາສະພາບໃດເລື່ອງຂອງເຈົ້າ ເພິ່ນຫ້າມຢ່າງດຽວບໍ່ໃຫ້ໃສ່ສັ້ນ ເບິດເທົ່ານັ້ນ. ບາງບ້ານກະ
ຢ້ານເກີດບໍ່ດີ.
ບາງບ້ານຂ້ອຍຕາມທີ່ຂ້ອຍເຫັນນະ ໃສ່ສັ້ນກໍມີ ໃສ່ດອງໃສ່ດຽວກໍມີ ແຕ່ຂ້ອຍວ່າມັນກະບໍ່ດີເດ້ ຢູ່ບ້ານເຂົາເຮືອນເຂົາ.
ບໍ່ຮູ້ຈັກຄວາມປານໃດແບບ ຄົນອື່ນເຂົາແນມເທີ
ມັນບໍ່ດີສຳລັບ
ໂຕເຮົາເອງ. ເຂົາຊິແນມເບິ່ງເຮົາວ່າແບບເຮົາຢາກຍົວະເນາະ ເວົ້າງ່າຍໆກໍໄດ້.
ຫຼືວ່າເປັນນຳຈຸຂ້ອຍແບບສາວເຊິມ ເຊິມແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ບ້ານໆ ແຕ່ງກໍແຕ່ງໄດ້ ແຕ່ຢູ່ໃນຫ້ອງຕົວເອງ ໃສ່ຫຍັງລະ ຢູ່ແຕ່ໃນຫ້ອງ ຫ້ອງຄືນີ້ລະ ບໍ່ແມ່ນຫ້ອງສ່ວນຕົວຊະ. ມັນກະ ລາວຢາກເວົ້າຫຍັງລາວກໍເປີດເຂົ້າໄປໂລດ ບໍ່ມີການເຄາະ ມີການຫຍັງ ເພາະວ່າມັນເປັນອີ່ຫຍັງເຮີ້ຍ ພລາສຕິກເນາະ. ໃຫ້ເຄາະໄງ
ເບິດຢູ່ເດີ ວ້າ
ເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນພີ່ນ້ອງ.
ເຜັດຈົນນ້ຳຕາເລັດ ບອກ
ແບບສົດດ້ວຍ ສຸກເຫรอ? ໃຫຍ່ກວ່າໜ້າຂ້ອຍອີກ.
ຫ້າມ
ຫ້າມອີກລະ.
ໂອ້ໂຫ ມັນຊິຫວານບໍ່? ປຽວຫວານມາ.
อันนี้มันคือมะม่วงอะไรวะ?
แรด
แรดอะไร แรด แรดขมิ้นเหรอ ขมิ้นแรดเหรอ?
ຂໍຈົບໃນການກິນຕຳໝາກຕອງ. ປີນີ້ກະໄດ້ກິນຕຳໝາກຕອງຄັ້ງແລກເລີຍ.
ເຈົ້ານາຍລາວຍັງຄິດເຫັນລູກນ້ອງຢູ່ ໄປເຫັນເຫ່ຍຢູ່ໂຮງງານ ລາວກໍຍັງເກັບໃຫ້ລູກນ້ອງກິນ.
ມັນເຫ່ຍ
ມັນຫຼົ່ນ ເພິ່ນຄືຊິບໍ່ສວຍບໍ່ສອຍ.
ອັນນັ້ນ ມີຕົ້ນເນາະ
ຕົ້ນໂຮງງານເພິ່ນ. ຄົນອີສານຄືກັນ ຢູ່ນະສະບາຍໃຈເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກິນຫຍັງເພິ່ນກໍກິນນຳ ເຮົາຄິດຢາກຫຍັງເພິ່ນກໍຄິດຢາກນຳນະ ມັນສະບາຍຕົງນີ້ລະຂ້ອຍນະ. ຄືເພິ່ນໄປຂ້າງນອກ ເພິ່ນເຫັນແບບນີ້ ກິນແບບນີ້ກໍຄິດຮອດລູກນ້ອງ ເພິ່ນກໍເອົາຝາກລູກນ້ອງນະ.
ລີ້ນຢູ່ທີ່ຊອດລະບາດນີ້.
ເຜັດອີ່ຫຼີ ແດງ.
ເປັນຄົນສູ້ເຜັດເດີຂ້ອຍ ແຕ່ວ່າມັນທຳໄມເຜັດຢ່າງນີ້?
ຕາມດ້ວຍມະມ່ວງ.
ຫາຍກວ່າຜີປອບບາດນີ້.
เผ็ดแท้เนาะ
โอ้ยแมงวัน
แต่กี้นะ หมากม่วงที่เวียดขายบ่เบิดนะ มันเน่า มันเอาถิ่ม เก็บป่ะ
มาปาดเอา
พาถิ่มด้วยบัดนี้
หมากม่วง
มันเหลือกิน
หมากนาว เขาเจ้าขาย เฮาก็สามารถมาแปรรูปตัดออก
ปอกให้เปิด
อ้าย อย่าไหลนะ แซ่บพี่น้อง
มันให้สุกคัก ถ้ามันสุกคักเฮ็ดข้าวเหนียวมูนกิน
ไปหัวเข้า
เออ หา
ไปเอามา ยาย
เออ ใส่ได้อีกดิ
ฮะ
ใส่ได้อีกดิ
ใส่ได้หรือเปล่าคะ เพิ่มคือสิใส่ได้อยู่ Thank you
ชื่นใจ
ปากกูจะมือ
หายเลยอะ
ปากก็เปื่อยแล้ว แฮงกินแฮงเปื่อยก็
สีส้มก็ต้องใส่
อมเปรี้ยวอมหวาน
แต่ออกเปรี้ยวหลายกว่า เพราะมันได้สุกคัก
ถ้ามันสุกคักนะคือแซ่บ ที่เขา คลิป
อ่ะ ตอนนี้แหละพี่น้อง ไปหาล้างถ้วยล้างจานก่อน กินแล้วก็ต้องล้าง
เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณขอบใจพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาฟังสาวลาวทุกอย่างเนาะ
ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์นำเด้อพี่น้อง กราบขอกราบสบายดีเนาะ
สบายดี สวัสดี สุหม่องสุบ่อน เผ็ดแฮง